โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า bicycle crunch นะครับ ท่านี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่าแกนกลางลำตัวนะครับ โดยเฉพาะตระกูลของกล้ามเนื้อที่ช่วยในการบิดตัวไปมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในการทำท่านี้เนี่ยเราจะต้องนอนลงไปที่พื้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นอนลงไปที่พื้นแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องกดหลังตรงนี้ให้แบนโดยการเราจะต้องหัดม้วน สะโพกเข้ามาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ม้วนขึ้นมาอย่างนี้เพื่อทำให้หลังเนี่ยแบนติดกับพื้นตลอดนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยการม้วนเนี่ยเขาเรียกว่าการทำม้วนแบบ posterior pelvic tilt ก็คือการ หมุน กระดูกเชิงกรานมาด้านหลังนั่นเองนะครับ แบบนี้นะ หมุนฟึบเข้ามาแบบนี้ ทีนี้เนี่ยในการทำท่านี้เนี่ยเราจะต้องเกร็งลำตัวดีๆนะครับ ทีนี้ มือตรงนี้เราจะประสานไว้ที่ท้ายทอยตรงนี้นะครับ หรือว่าจะแตะๆหลังหัวก็ได้นะ เราจะ ไม่ออกแรงกดหัวนะครับ เราแค่แตะไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้ในการทำท่านี้มันจะเหมือนปั่นจักรยานเลย ทีนี้ให้เรารู้สึกว่าเราจะเอาไหล่ตรงเนี้ย โน้มไป คว่ำไปชิดตรง บริเวณตรงส่วนของกระดูกเชิงกรานด้านข้างตรงนี้นะครับ หรือว่าเอวด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ทำสลับกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ขาก็ออกแรง เหยียดไปตรงๆอย่างนี้ก่อนอาจจะชันขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เวลาเราออกแรงเนี่ย เราจะออกแรงเหมือนถีบไปอย่างนี้ นะครับ ถีบไปตรงๆอย่างนี้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาถีบออกไปสุดเนี่ย ก้นผมตรงเนี้ยมันจะเกร็งมากเลย เกร็งอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่วางที่พื้นนะ มันจะถีบออกไปข้างนอกนะครับ ทีนี้เอาท่ามาผสมกัน ผมจะเริ่ม set up จาก ข้างขวาก่อนกับแขนขาขวากับแขนซ้ายนะครับ มันก็จะบิดมาอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนกันเอาศอกมาอย่างนี้ แต่เอาไหล่เนี่ยไปเกร็งเหมือนจะเอามาทบกับเอวด้านข้างนะครับ แบบนี้นะ ฟึบ บิดลำตัวเป็นหลักเลย หายใจเข้า ตรงนี้ แล้วก็หายใจออกอย่างนี้เลย นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำให้มันยากขึ้น เราก็จะเป็นในรูปแบบของ bicycle ก็คือเราจะสลับกันอย่างนี้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก แบบนี้เลย ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้เกร็งในส่วนของกล้ามเนื้อลำตัว ที่ใช้ในการ เกร็งแบบด้านหน้า แล้วก็แบบบิดตัวเข้ามาหาด้วย อย่างนี้นะครับ แค่นี้เลย